ชมละครหรือยังครับ พร้อมแล้วเราไปชมละครเรื่องนี้กันกับละครที่มีชื่อเรื่องว่าอลวนบนธนาคารขอเสียงปรบมือด้วยครับ
โอ้กรุงเทพเมืองฟ้า
ธนาคารซับวินเนอร์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ อุ๊ย คุณผู้หญิง เชิญด้านในค่ะ นี่ ฉันก็มาฝากเงินเหมือนกันนะยะ ก็เชิญสิยะ สองมาตรฐานพวกศักดินาเชอะ
เฮ้ย
อ้ายมันตราสมาก หล่อชะมัดเลย Low class อุ๊ย ผู้ชายหล่อ คุณ
ผม แจ็ค
แจ็ค แจ็ค แจ็คสันหวัง
เฮ้ยไม่ใช่ครับ ผมแจ็คสิ้นหวังครับ คุณเป็น
ฉันลิ
ลิซ่า
ไม่ใช่ค่ะ ลิแซบค่ะ
โอ้ลิซ่า เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ผมงง
งงอะไรคะ
ที่ยืนงงก็เพราะหลงทาง แต่ที่ยืนข้างๆเพราะหลงเธอ
การบ้านเราส่งให้ครู ส่วน Miss You เราส่งให้เธอ
ถ้าเธอเบื่อ ROV เรามี LOV แถม E ให้ด้วยนะ
หนูเอ๋ย มีหลายคนที่เข้าใจในรัก แต่น้อยนักที่จะรักอย่างเข้าใจ แล้วเป็นผู้หญิงให้เขาจับมือถือแขนมันไม่งาม เป็นผู้หญิงถ้าวิ่งไล่ตามเขาจนหอบ สุดท้ายก็ได้แค่เป็นตัวประกอบในชีวิตเขา
ลุงแกและพวกคนแก่พวกล้าหลัง จมแต่แนวความคิดเก่าๆ
ทุกอย่างต้องเปลี่ยนใหม่ นี่มันปีพศ 2485 แล้วนะคะลุง
ทุกอย่างต้องเท่าเทียม ประเทศเรากำลังก้าวสู่อารยะ เชื่อผู้นำชาติพ้นภัยไม่ใช่มีแต่พวกแก่ๆแนวคิดเก่าๆประเทศชาติถึงไม่เจริญ
แต่ถ้าไม่มีพวกแก่เก่า ประเทศชาติจะอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ไหม หนูจ๊ะ ความก้าวหน้าน่ะไม่ใช่ความก้าวร้าวนะจ๊ะ พี่คิดว่าเราควรให้เกียรติซึ่งกันและกันนะจ๊ะ
แหม เรียกตัวเองว่าพี่ ป้าแก่แล้วไม่กี่วันก็จะตาย คิดว่าเด็กเขาก้มหัวให้หรอ ไร้สาระ
โหยป้า แกขนาดเนี้ยพวกเราต้องให้เกียรติทำไม
สมัยนี้ประชาธิปไตยคิดแบบป้ามันไร้สาระ
แต่ประชาธิปไตยต้องเคารพความคิดซึ่งกันและกัน แม้จะคิดไม่เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ คุณผู้หญิง
ประจบประแจงสอกอเพื่อผลประโยชน์ยโสโอหัง เจ้ายศเจ้าอย่าง ระบบแบบนี้ต้องสิ้นไป ประชาธิปไตยต้องเบ่งบาน
เจ๋งเลยพี่ชาติชาย หัวหน้าขบวนการพลังมวลชนประชาธิปไตยต้องเบ่งบาน
ล้มล้างพวกหัวเก่าฆ่ามันฆ่ามันให้ตาย โอ้ โอ้ หยุดนะพี่เป็นหัวหน้าเราทำแบบนี้ไม่ได้ พวกมันเป็นกระดุมพีกินแรงแบ่งชนชั้นพี่อย่าไปสบตามัน
พี่ อย่าทิ้งอุดมการณ์พี่
เมื่อหัวใจมาตรงกัน ระหว่างชนชั้นก็แคบลง โธ่น้อง เห็นใจพี่เถอะนะ ชายสี่ยังมีหมี่เกี๊ยว แต่พี่อะโสดนานเลี้ยว ยังไม่มีแฟน ลองมองฟ้าเหมือนใจจะละเมอ มองหน้าเธอเหมือนใจจะละลาย
ถ้าป่วยให้ไป admit แต่ถ้าอยากใกล้ชิดให้ add ไลน์มานะคะ
เลวเลวมากลืมอุดมการณ์แกนี่มัน
เดี๋ยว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 ครับเดี๋ยวครับทุกคนผมขอแนะนำตัวก่อน ผมส้มหวัง โสดเฉียบ เงียบทุกแอป <laughs> ผมขอแนะนำว่า เราควรทำตามพระเจ้าสอน คือให้อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข มีใจเมตตาต่อกัน อย่าตัดสินกันและกัน
โอ้ยไอ้บ้า พระเจ้าอะไรของแก
ไอ้บ้านนอก ใครต้องการให้แกมาสอน ไม่ต้องมายุ่ง
น้อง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  พระเจ้าสอนว่าคนที่ถูกตักเตือนบ่อยๆ แต่ยังหัวรั้นจะถูกทำลายทันที โดยไม่มีทางแก้ไข
อย่างนี้แหละค่ะ พวกครูหน่อย ใจแคบให้เขาไป
คุณครับ คือว่าคนที่ชอบเยาะเย้ยทำให้บ้านเมืองลุกเป็นไฟ แต่คนที่มีปัญญาจะทำให้ความโกรธเกรี้ยวสงบลงครับ
ต้องขอบคุณนางฟ้าที่เมตตามาช่วยแก้ไขสถานการณ์ให้ ผมอเนกเจ้าของธุรกิจเหมืองพลอย คุณ
ไม่อยากบอกเลยค่ะ ว่าชื่อพักพริ้ง คือเป็นสาววายนะคะ วายไอดอล have boyfriend
คุณพริ้งครับ เดินข้ามถนนระวังรถเฉี่ยว แต่ถ้าเดินทางเปลี่ยวๆ เดี๋ยวคนเสียวๆ จะเดินไปส่ง
อย่ามาเล่นกับไฟนะคะ
คุณพักพริ้งมาธุระอะไรที่นี่ครับ
คือไม่อยากจะบอกเลยนะคะ ว่าเอาเงินมาฝากธนาคารพร้อมน้องสาวนะคะ อย่าดังไปนะคะ แค่นิดเดียวเองค่ะ10 ล้านค่ะ10 ล้าน ค่ะ พร้อมเครื่องเพชรในกระเป๋าของน้องรัตนวดีอีกหลายล้าน ไม่ได้คุยนะคะเนี่ย
ปล้นผู้จัดการหยุด เฮ้ยหยุดผู้จัดการปล้น เฮ้ยถูกแล้ว
ว้ายโจรมันมาปล้นช่วยด้วย แจ็คช่วยด้วย
แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วย
บอกว่าอยู่กับเรา
เฮ้ยหยุด
คุณโจรครับ <laughs> ใจเย็นๆนะครับคุณโจร ผมที่เคยขโมยก็อยากขโมยอีกแต่จงใช้มือทำงานดีกว่า เพื่อจะได้มีอะไรแจกจ่ายแก่คนที่เขาลำบากคุณโจร อืม อืม
คุณโจรเป็นอะไร
อืม อืม อืม
ปวดอึเหรอคะ ห้องน้ำด้านโน้นค่ะ
อีฉันปลด
คุณโจรครับคุณโจรคนโง่ย่อมทำให้ความโกรธของเขาพุ่งออกเต็มที่แต่คนที่มีสติปัญญาย่อมยับยั้งโทสะไว้เงียบเงียบ
เฮ้ยกูจะฆ่ามันให้หมด
ไอ้บ้านนอก แกจะทำให้พวกเราตายกันหมด แกรู้หรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดีเฉียวไปหน่อย จับมันส่งตำรวจเลยค่ะ ใช่ จับตัวมันส่งตำรวจเลย
ถ้าไม่อยากตายให้อยู่ในความสงบ
หมายความว่า นี่คือการหยุด
ใช่แล้ว เฮ้ย หยุดนี่คือการปล้น ขอบใจนะที่เตรียมถุงเงินมาให้ข้า เอาเงินมาใส่ในถุงนี้ทั้งหมด น้องพริก เอากระเป๋าเงินมาใส่ถุง เร็ว
คุณอเนกทำไมทำแบบนี้กับพลิง เจ็บปวดเพราะคิดไปไกล เจ็บใจ เพราะคิดไปเอง
เออ นางปาพยุน แกทำอะไรของแก
เซ็นเซอร์ เยาวชนดูไม่ได้
นางรัตนวดีถ้าไม่อยากให้คนรักของแกตายเอากระเป๋าเครื่องเพชรมาใส่ในถุงเฮ้ย
คุณครับคุณอย่าทำอย่างนี้เลยคุณรู้ไหมพระเจ้าทรงทราบทางของคนชอบธรรมแต่ทางของคนอธรรมจะพินาศไป
เห็นไหมไอ้โง่ไอ้บ้านนอก แกเห็นไหมมันเอาปืนกลออกมา แกจะทำให้พวกเราตายกันหมด
เย้ โอ้ย เก็บศูนย์ให้หมด เกิดอะไรขึ้น แกสองคนกดสัญญาณให้ตำรวจเหรอ
เปล่าก็แกยิงในถูกนาฬิกา สัญญาณแจ้งตำรวจ ซ่อนอยู่ที่นั่น ตอนนี้ตำรวจทั่วพระนครคงแห่กันมาที่นี่ แกหนีไม่รอดแน่ๆ
ถ้าข้าไม่รอด พวกแกก็ต้องไม่รอด เริ่มจากไอ้โจรเฮ้ย
โอ้ยแกยิงขาฉัน
<laughs> ไอ้ชาติชายเฮ้ย เฮ้ยแกไอ้แจ็ค
อย่ายิงขาฉันเลย ขาสั้นวิ่งไม่เร็วหรอก
แกยิงขาพวกฉันทำไม
พวกแกจะได้เดินอย่างไม่สะดวกไง
บ้าบอบ้าบอฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันไม่อยู่แล้ว
ด้วยทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยความรวดเร็ว เราจึงจำเป็นต้องให้ท่านชมภาพ slow motion
เฮ้ย แกอยู่นิ่งๆไม่งั้นฉันยิงไส้แตก ดูสมหวังสิ
ฮะ
สมหวัง
สมหวัง
สมหวังตายแล้ว หา สมหวังตายแล้ว
ตายแล้ว เดี๋ยวใครหยุดที่ C.C.I แป๊บหนึ่ง โอเค อาจารย์บอยมีคำถามนะครับตั้งใจฟังให้ดี พวกเราคิดว่า ฟังนะการเสียชีวิตของสมหวัง ในความคิดของพวกเราคุ้มหรือไม่คุ้ม ใครอาจารย์ก่อนใครว่าคุ้มยกมือ มีอยู่นะมีอยู่นะโอเคคุ้มคุ้มไปตายคนอื่นคุ้ม ใครว่าไม่คุ้มยกมือ โอเคเอามือลงและที่ไม่ยกคือใครครับงดออกเสียงนะครับ เอาครับ เอาละ พอดีเนี่ยอาจารย์บอยเนี่ยเป็นคนที่ติดตามน้องๆกิจกรรมน้องๆในเพจโรงเรียนเนี่ยมาตลอด ทีนี้ <laughs> อาจารย์บอยจะมีคำถามแล้วก็น้องๆหลายคนเนี่ยเชื่อ